Hi, welcome everyone to Goodmorningteacher ต้อนรับทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีประโยคนะคะ มาสอนพูดให้กำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ วันนี้จะมีด้วยกันอยู่ สอง ประโยคค่ะ เริ่มจากประโยคแรกนะคะ ประโยคแรกนะคะ เป็นการให้กำลังใจ เป็นการอวยพร ให้สิ่งที่คนนั้นน่ะหรือเพื่อนของเราคิดนะคะสมหวังหรือสมความปรารถนานะคะ ไปดูตัวอย่างประโยคค่ะ เพื่อนเราบอกว่า um tomorrow I have a job interview. I'm so nervous. พรุ่งนี้ฉันมีสัมภาษณ์งานอะตื่นเต้นจังเลยอะไม่รู้จะทำได้ไหม เราก็จะพูดให้กำลังใจเขาว่า I will keep my finger crossed. Keep my นะคะ finger crossed แปลว่าเราจะทำมือเนี้ยค่ะ my finger แบบเนี้ย cross ไว้แบบเนี้ย คือเราจะขอให้คุณน่ะสมหวังนะ สมปรารถนา หรือว่าเราทั้งคู่อะรออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าแบบขอให้มันมาทัน ขอให้มันแบบได้จริงๆนะ เราอาจจะชวนเพื่อนว่า Let's keep our finger crossed. เอ้ย เรามาทำแบบนี้กันเถอะ เหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าอธิษฐานอะให้สิ่งที่เราปรารถนา สิ่งที่เราหวังไว้อะมันเป็นความจริง อ่า นี่คือแบบแรกค่ะ แบบที่สองนะคะ เป็นการให้กำลังใจว่า เอ้ยเธอ เหตุการณ์ต่างๆ ที่ไม่ดีต่างๆ เนี่ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เช่นเราหวังว่าแบบโอ้ยโควิดตอนนี้มันโอ้รุนแรงมากๆเลยนะคะ เราอยากให้ทุกคนแบบเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เราหวังว่า เฮ้ย เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ เราสามารถพูดได้ว่า This too shall pass. This too shall pass. คือเดี๋ยวมันก็ผ่านไป Please stay strong, stay healthy. This too shall pass. ให้ทุกคนนะคะ เข้มแข็งไว้นะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองไว้ แล้วเดี๋ยวเราก็จะผ่านเรื่องเหล่านี้ไปได้ค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ Bye, see you next time.